ร่วมทำธุรกิจกับเพื่อนแต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ตั้งเป็นบริษัทแล้วมันเสี่ยงอย่างไรบ้าง เสี่ยงแน่นอนครับ เพราะมันจะกลายเป็นหุ้นส่วนแบบไม่จำกัดความรับผิด มันกลายเป็นว่าหุ้นส่วนทั้งสองคนเนี่ยไม่ว่าคุณจะใช้ชื่ออะไรเงินเข้าบัญชีคนนู้น หรือรายจ่ายออกคนนี้แต่มันเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกัน ไม่จำกัดความรับผิดทั้งคู่ สมมุติทุนจดทะเบียน หนึ่งล้านบาท ลงหุ้นกันเสร็จแล้วมีหนี้มากกว่า ทั้งสองคนยังคงต้องรับผิดในหนี้ตรงนั้นอยู่ เพราะฉะนั้นวางแผนดีๆ ถ้าเป็นผมแนะนำเรื่องจำกัดความรับผิดเป็นเรื่องที่ซีเรียสมาก ถ้าท่านจะลงเงินกันแล้วมันหมดคงหมดเท่านั้นไม่ต้องมารับผิดชอบส่วนตัว ตั้งเป็นนิติบุคคลดีกว่าครับ บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนจำกัดดีกว่ากัน ลองหาคลิปก่อนหน้านี้ดูครับ
บิดเซตที่ปรึกษาประจำมือขวา ซี อี โอ ที่จะช่วยคุณเติบโตแบบก้าวกระโดดอย่างคุ้มค่า ไม่ต้องเหนื่อยและเสี่ยงแบบเดิมๆอีกต่อไป ติดต่อรับแผนขอรับคู่มือสำหรับคุณ ด่วนจำนวนจำกัด